พีทขอเคลียร์หลังแก้มบุ๋มถูกแซะถูกมองเป็นคนแบบนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เพิ่งเข้าพิธีแต่งงานไปเมื่อไม่นานมานี้ ระหว่างแก้มบุ๋มปรียาดา และพีทกันตพร เราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้ง และต่างก็บอกว่านี่แหละวาสนาของกันและกันจริงๆ เหมาะสมกันมากจริงๆ แต่ก็มิวายเจอดราม่าเมื่อชาวเน็ตบางกลุ่มได้ดราม่าว่าสาวแก้มบุ๋มเป็นคนชอบบงการชีวิตสามี งานนี้พี่พีทก็ได้เปิดใจบอกว่าเต็มใจทุกอย่างที่เขาบอก เข้าใจธรรมชาติว่าเขาเป็นแบบนี้ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเขาชอบเหวี่ยง แต่ส่วนตัวตนรู้ว่าเขาเป็นอย่างไร ก็จะมีมุมหวานๆในแบบแมนๆ เวลาอยู่หลังกล้อง เอาเป็นว่าพี่พีทเข้าใจแก้มบุ๋มดีนะคะทุกคน อย่าคิดแทนหรือว่าคอยวิจารณ์กันเลยค่ะ ขอให้พี่พีทกับแก้มบุ๋มมีความสุขกับชีวิตคู่ในทุกๆวัน และมีเบบีตัวน้อยเร็วๆนะคะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ